สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีตุลทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้ค่ะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณในช่วงของปักษ์แรกเดือนมกราคม 2566 นะคะ เพื่อนๆชาวราศีตุลนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กันยายนไปจนถึง 22 ตุลาคมนะคะ การแบ่งตารางราศีของช่องเราจะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับชมด้วยการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทยหรือว่าลัคนาราศีก็สามารถทำได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ มันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น อย่าลืมที่จะรับชมรับฟังด้วยการใช้วิจารณญาณนะคะ เรามาดูกันนะคะในส่วนของอดีตที่ผ่านมานะคะคร่าวๆของชาวราศีตุลค่ะ คุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Devil ค่ะ แล้วก็ Two of Swords นะคะ ที่ผ่านมาสำหรับชาวราศีตุลเนี่ย คุณอาจจะมีเรื่องของความเครียดความสับสนลังเลใจในเรื่องของการใช้ชีวิตการเลือกทางใดทางหนึ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญกับเรื่องหน้าที่การงานหรือความเจริญก้าวหน้าของคุณ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของช้อยทางเลือกนะคะ ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ อย่างใดดังหนึ่งในชีวิต จะต้องมีทางเลือกถึง2ทางในชีวิตคุณนะคะ แล้วคุณก็ ยังคงอยู่ในพลังงานที่ยังคงสับสนลังเลใจว่าจะ เลือกทางเดินชีวิตด้วยการใช้สัญชาตญาณ intuition ของตัวเอง หรือว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกภายในที่แท้จริงในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ในตอนนี้คุณยังคงมีความสับสนนะคะ ลังเลใจบางอย่างในชีวิตที่ส่งผลกับคุณในระยะยาวด้วยนะคะ มาดูกันนะคะในส่วนของปักษ์แรกเดือนมกราคม 2565 นี้นะคะ ไพ่ Moonology อยากจะบอกกับคุณว่าอะไรค่ะ Be bold and make the first move นะคะ เตยว่าคุณเนี่ยน่าจะกำลังรู้สึกยึดติดบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ เลยทำให้คุณเนี่ยไม่กล้าที่จะเริ่มต้นหรือตัดสินใจในสิ่งที่คุณจะต้องเลือกอย่างจริงๆจังๆสักทีนะคะ ในตอนนี้คุณจะต้องรวบรวมความกล้าแล้วค่ะนะคะ อาจจะต้องเป็น ในเรื่องของการลงมือทำนะคะ การเลือกสิ่งใหม่ให้กับตัวคุณเองนะคะ บางทีคุณอาจจะติดในคอมฟอร์ทโซนมานานจนเกินไป มันเลยทำให้คุณไม่กล้าที่จะ เสี่ยงนะคะ ทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตของคุณนะคะ ในช่วงของปักษ์แรกของเดือนมกราคม 2566 นี้ค่ะ เป็นจังหวะที่ดีนะคะ ที่คุณจะตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างกับชีวิต อย่างน้อยๆเนี่ยคุณลองให้โอกาสตัวเองในการทดลองทำก่อนก็ได้นะคะ แล้วคุณก็อาจจะค้นพบว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้แย่ มันไม่ได้เสียหาย แล้วก็อาจจะส่งผลดีกับคุณในระยะยาวด้วยนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่าในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินของคุณในช่วงปักแรกเดือนมกราคมนี้นะคะ ชาวราศีตุลค่ะ คุณเป็นยังไงบ้าง โอ้โห Devil มาอีกแล้วนะคะ นี่ Nine of Wands นะคะ แล้วก็ Queen of Cups ค่ะ ดีมากค่ะ เหมือนมันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะบีบบังคับแหละค่ะ ให้คุณต้องตัดสินใจเลือกทางเดินที่คุณอยากจะได้ อยากจะเป็น อยากจะมีนะคะ ทำตามสัญชาตญาณและหัวใจของคุณอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นในช่วงของปักแรกเดือนมกราคมเนี้ยเตยว่าคุณน่ะตัดสินใจไม่ผิดหรอกนะคะ ในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะทำในตอนนี้เตยว่ามันส่งผลกับความก้าวหน้าในชีวิตของคุณ แล้วมันทำให้ตัวคุณมีความสุขสบายใจนะคะ ได้รับผลลัพธ์ที่ดีในด้านการเงินด้วยนะคะ หน้าที่การงานเนี่ยมีความก้าวหน้า มีความสุขความสำเร็จค่ะ ความสมหวังนะคะทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกกลับมาภูมิใจแล้วก็เป็นตัวของตัวเองนะคะ ใครที่อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ การเป็นเจ้าของกิจการนะคะ เป็นหัวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเจ้าคนนายคนนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ คุณจะเห็นภาพนั้นได้ชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกถึงความสำเร็จในสิ่งนั้นนะคะ ได้ดีมากขึ้น มีโอกาสนะคะที่คุณเนี่ยจะได้รับเงินพิเศษ มีโชคมีลาภทางด้านการเงินด้วยนะคะ อาจจะได้ รับเงินโบนัสนะคะ หรืออาจจะได้รับเงินจากมรดกตกทอดนะคะ การซื้อขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะ มีเกณฑ์ที่การเงินของคุณจะมั่นคงมั่งคั่งขึ้นสำหรับชาวราศีตุล เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณในเรื่องของหน้าที่การงานและการเงินนะคะ เรามาต่อกันนะคะในด้านของความสัมพันธ์นะคะ ความรักของคนโสดค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงปักแรกเดือนมกราคมนี้ คุณมีเกณฑ์บ้างไหมนะคะ ที่จะได้พัฒนา ความสัมพันธ์กับใครนะคะ โอเค Queen of Cups ค่ะ Eight of Swords แล้วก็ Queen of Wands ค่ะเตยว่าคุณน่าจะมีคนในใจนะคะ คนที่คุณรู้สึกดีด้วยนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ก้าวข้ามผ่านความเป็นเพื่อนไปไหนนะคะ แต่มันรู้สึกดีต่อกันมากๆนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไกลกันด้วยระยะทางนะคะ แล้วก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้เวลาร่วมกัน หรืออาจจะยังไม่ได้มีคำพูดคำจาที่ตกลงปลงใจกันว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางไหนนะคะ แล้วตัวคุณเองนะ ในช่วงปักนี้เนี่ย เตยมองว่าตัวคุณน่ะจะติดอยู่ในกรอบความคิดของคุณในความสัมพันธ์นี้นะคะมันทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่กล้านะคะที่จะเริ่มต้นหรือพูดคุยไถ่ถามในเรื่องของ step ต่อไปในความสัมพันธ์นะคะแล้วมันมีโอกาสได้ที่คุณจะคิดวนแล้วก็ตั้งคำถามแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆตลอดทั้งปักนี้เดือนมกราคมเลยนะคะเตยมองว่าคุณเนี่ยกลัวนะคะในการที่จะเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างนะคะคุณกลัวในเรื่องของคำตอบที่คุณจะได้รับนะคะหรือบางทีคุณอาจจะยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าตัวเองต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ยังไม่แน่ใจเลยว่าตัวคุณเองต้องการที่จะมีความสัมพันธ์จริงๆหรืออยากจะโสดต่อไปนะคะดูแล้วยังคงคิดวนแล้วก็ยังคงชั่งใจอยู่และในเรื่องของความ ในเรื่องของการสื่อสารนะคะก็อาจจะยังไม่เกิดขึ้นด้วยในช่วงของปักนี้นะคะยังไงก็ตามไปอยากให้ตัวคุณเนี่ย ทำอะไรที่ตัวคุณสบายใจก่อนนะคะเอาความสุขของตัวคุณเองเป็นที่ตั้งแล้วเดี๋ยวผ่านพ้นในช่วงของปักนี้ไปเนี่ยคุณอาจจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะเรามาต่อกันในด้านความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ชาวราศีตุลค่ะปักแรกเดือนมกราคม2566 นี้ความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลคนมีคู่ค่ะ The Hermit นะคะ Five of Wheels แล้วก็ Queen of Cups ค่ะช่วงนี้เนี่ยขาดการสื่อสารมากๆเลยนะคะมันจะไปขาขึ้นในเรื่องของงานและเงิน แต่ในด้านความสัมพันธ์โดยรวมของชาวราศีตุลเนี่ยค่อนข้างเงียบๆเหงาๆนะคะโดยเฉพาะคนที่มีคู่เนี่ยเหมือนว่าไกลกันด้วยทางความรู้สึกหรือหน้าที่การงานนะคะระยะทางนะคะ มีความน้อยเนื้อต่ำใจหรือว่ารู้สึกถึงความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะมีการตั้งคำถามกับตัวเองว่าเอ๊ะความสัมพันธ์นี้มันควรไปต่อไหมเขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะแต่ในใจของคุณเนี่ยก็ยังคงรักและยังคงอยากที่จะสานสัมพันธ์ไปในรูปแบบนี้นะคะในระยะยาวนะคะ เตยคิดว่าในช่วงนี้พยายามที่จะ หันหน้าคุยกันจะดีที่สุดถ้าเกิดว่าคุณไม่สบายใจในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีอยู่อยากให้คุณหันหน้าคุยกับเขานะคะคุยกันด้วยการถนอมน้ำใจเลือกใช้คำพูดดีๆอย่าทำร้ายความรู้สึกกันนะคะแล้วก็พยายามอย่าคิดเยอะคิดมากในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะอย่ากลัวในเรื่องของจินตนาการนะคะบางทีมันอาจจะหลอกคุณทำให้คุณรู้สึกสับสนแล้วก็เป็นทุกข์ใจได้นะคะ เตยมองว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยในช่วงของปักแรกมกราคมนี้ถ้าเกิดว่าคุณเปิดใจพูดคุยกับคนที่คุณรักมากขึ้นนะคะเตยมองว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรเลยแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ยังคงรู้สึกดีรู้สึกผูกพันกับคุณด้วยนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้น่าจะผ่านอุปสรรคต่างๆที่เป็นบททดสอบแล้วมันก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะนิ่งไปในระยะนี้นะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ใจเขาหรือใจคุณจะเปลี่ยนแปลงไปไหนนะคะเพราะฉะนั้นก็ support ให้กำลังใจกันจับมือกันแน่นๆนะคะความสัมพันธ์จะได้ไม่มีปัญหานะคะ โอเคค่ะเรามาต่อกันในส่วนของวิธีการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีตุลค่ะในช่วงปักแรกมกราคมนี้นะคะคุณควรจะทำบุญด้วยวิธีการไหนดีนะคะ The Star ค่ะแล้วก็ The World นะคะโอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่มาแรงในช่วงนี้จะเป็น พญานาคค่ะพระพรหมนะคะพระแม่ลักษมีค่ะนอกจากนั้นนะคะคุณสามารถที่จะเสริมดวงได้ด้วยการ ปล่อยปลานะคะแล้วก็อาจจะมีการสวดมนต์อธิษฐานจิตนะคะให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะให้กับคนที่คุณรักให้ตัวคุณให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะอยากจะขอพรอะไรเพิ่มเติมก็ขอได้เลยนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้รับพรนั้นแบบเต็มๆด้วยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเปิดทางให้คุณมีความสุขแล้วนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรที่เป็นสิริมงคลเป็นเรื่องดีๆในช่วงนี้ค่ะจะส่งผลเป็นพลังบวกให้กับคุณทั้งนั้นสำหรับชาวราศีตุลนะคะ มาต่อกันนะคะในส่วนของ เลขมงคลเลขนำโชคค่ะให้กับชาวราศีตุลในช่วงปักแรกมกราคมนี้ค่ะ หมายเลข134ค่ะ Death และ Emperor นะคะเป็นพลังงานของ การเปลี่ยนแปลงค่ะแบบหน้ามือหลังมือด้วยเป็นการ transform เป็นการ rebirth นะคะจากพลังงานเก่าๆค่ะจากคนที่อาจจะวุฒิภาวะน้อยนะคะประสบการณ์ชีวิตน้อยค่ะพลังงานของเลขนี้ค่ะจะผลักดันให้ตัวคุณมีวุฒิภาวะมีการเติบโตในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะแล้วก็ผลักดันทำให้ตัวคุณเนี่ย มีพลังงานที่เข้มแข็งแล้วก็ ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคนะคะทำให้มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานอาชีพของคุณได้ดียิ่งขึ้นนะคะเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะหมายเลข134ค่ะ โอเคค่ะมาต่อกันในส่วนสุดท้ายนะคะของชาวราศีตุลค่ะด้วยไพ่ Angel Answer ค่ะ ไพ่ Angel Answer ค่ะอยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไรกับชาวราศีตุลนะคะไพ่บอกว่า compromise ค่ะใช่แล้วค่ะในตอนนี้นะคะด้านความสัมพันธ์นะคะ หรือแม้กับกระทั่งกับการสื่อสารกับตัวคุณเองเนี่ยนะคะคุณจะต้องมีการประนีประนอมบ้างใจดีกับตัวเองบ้างใจดีกับคนรอบข้างบ้างนะคะ อย่ากดดันอะไรมากจนเกินไปอะไรที่คุณยังไม่สามารถที่จะให้คำตอบกับตัวเองได้ปล่อยวางมันบ้างค่ะเดี๋ยวเวลาจะช่วยคุณเองนะคะอย่ากดดันตัวเองนะคะเดี๋ยวมันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะ ปล่อยไปตามธรรมชาติค่ะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะลงตัวเองนะคะประมาณนี้สำหรับชาวราศีตุลในช่วงปักแรกเดือนมกราคมนะคะ ขอให้ชาวราศีตุลทุกคนทุกท่านนะคะ มีความสุขในปี 2566 ที่กำลังจะมาถึง คิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนาในสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปค่ะเตยฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตยด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ